มาค่ะก่อนที่จะไปอาบน้ำเตรียมตัวเข้านอนกันนะคะ ก็มาทำกิจวัตรประจำตอนนี้เลยนะคะ ก็คือการดื่มดีท็อกซ์นะคะ แม่มดไฟเบอร์ดีท็อกซ์ที่รวมสารสกัดนะคะ เบอร์รี่ห้าชนิดแล้วก็ผักผลไม้นะคะ ที่แบบโอ้โหสุดยอดพรีเมียมนี่ซองนี้เด็ดมากนะคะ เรียกว่าเป็นน้ำผักผลไม้ลากไส้ออกมาใครที่มีปัญหาในการขับถ่ายพุงยื่นพุงย้วยพุงหย่อนพุงยานถ่ายยากห้าวันสามวันถ่ายที่นะคะ แล้วก็ส่งผลไปถึงสิวฝ้า ผิวพรรณไม่เรียบเนียนฝ้าขึ้นเลือดลมเดินไม่ดีไหลเวียนไม่สะดวกนะคะ เป็นริดสีดวงถ่ายยากถ่ายลำบากปวดท้องปวดไส้ติดยาถ่ายเป็นเวลานานไม่ดีต่อลำไส้ เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ในอนาคตด้วยนะคะ มาดูนี่เลยที่เคล็ดลับของแม่ลูกสามนะคะ นี่พุงแบนราบนะคะ ได้รูปร่างแบบนี้นะคะ ถ่ายง่ายถ่ายสะดวกถ่ายสบาย อุปกรณ์นะคะนี่เตรียมมาแล้วนะคะ แก้วกับน้ำเย็นๆชื่นใจแบบนี้นะคะชงง่ายๆเลยดูนะ นี่ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ดีต่อผิวพรรณแล้วก็ไฟเบอร์ของเขานะคะ นี่ผักผลไม้รวมทั้งหมดนะคะ ก็จะเข้าไปโอ้โหดูการละลายละลายง่ายมากๆ ไม่จับตัวเป็นก้อนแล้วก็ที่สำคัญค่ะ กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมเมลอนกีวีนะคะสุดๆนะคะ ดูนะ ละลายง่ายมากค่ะ ดื่มในน้ำเย็น รสชาติหอมหวานอร่อยชื่นใจนะคะ เป็นดีท็อกไฟเบอร์เกรดพรีเมียมสุดๆนะคะ ไม่จับตัวเป็นก้อนไม่พองไม่อืด ไม่ได้ดื่มยากเลย ดื่มง่ายมากๆเลยนะคะ กลิ่นหอมอร่อยมากๆ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ดื่มไปแล้วนะคะ เช้ามาโอ้โหขับถ่ายตรงเวลา พุงแบนพุงยุบแบนราบถ่ายสะดวกถ่ายสบายไม่ปวดบิดนะคะแม่มดไฟเบอร์ดีท็อกชงง่ายในน้ำเย็นดื่มง่ายอร่อยอร่อย ขับถ่ายดีหน้าท้องแบนราบ รีดของเสียในลำไส้ออกมาทิ้งให้หมดนะคะ ไขมันสะสมคราบตะกรันอาหารทั้งหลายนะคะ ท้องผูกท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยวมีกลิ่นตัวมีกลิ่นปากพุงป่องพุงยื่น ท้องไม่ยุบท้องไม่มีพ่อ อันนี้เจ็บหนักสุดนะคะ ต้องรีดออกมาให้หมดของเน่าของเสียอย่าให้ตกค้างอยู่ในร่างกาย นอกจากส่งผลถึงสุขภาพที่ไม่ดีแล้วยังส่งผลถึงผิวพรรณที่ไม่ดีหม่นหมองสิวฝ้าหน้าไม่ใสผิวไม่เรียบเนียนนะคะ นี่แหละค่ะปัญหาจากการที่มีของเสียคั่งค้างอยู่ในลำไส้ และอาจจะส่งผลให้เป็นมะเร็งในลำไส้ได้ในอนาคตด้วยนะคะ จบด้วยแก้วนี้เลยค่ะ แม่มดไฟเบอร์ดีท็อกซ์